อืม บิลิบิลิเกมกำลังจะปล่อยเกมมือถือ jujutsukaisen Phantom Parade ทั่วโลกอย่างเป็นทางการ โอ้ ว้าว ในที่สุด เราก็ไม่ต้องมุด วี พี เอ็น เข้าไปเล่นแล้ว โอเค เดี๋ยวผมพาไปเตรียมความพร้อมจากเซิร์ฟ Japan นะครับผม ไปไปดูกัน โอเค วันวันหนึ่งในเกมก็ ที่เราต้องลงทุกวันเลยก็คืออีเวนต์กับ ส่งน้องๆไปทำภารกิจกัน ไอ้ส่งตัวละครไปทำภารกิจเนี่ย เราก็จะได้ของตามตัวละครที่เรามี ซึ่งถ้ายิ่งห้าดาวเราเยอะ เราก็จะ item up หรือว่าของใช้เยอะ แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ ตรงนี้ แล้วดันที่เราต้องเล่นตลอดก็คือไอ้ดันเนี่ยต้องเล่นทุกวัน มันเป็นดันคำสาปเพื่อเอาแต้มเนี่ยไว้แลกพวกมาฮิโตะแล้วก็ตัววิญญาณคำสาปสามตัวนะ แล้วคอนเทนต์ end game ณเวลานี้ก็คือหอคอยห้าสิบชั้น ซึ่ง เออ อ่ะหอคอยห้าสิบชั้น ซึ่งตอนนี้ผมติดอยู่ชั้นสี่สิบสองแล้วผมขี้เกียจเล่น ผมก็เลยทิ้งไว้ตรงนี้เลย แต่ว่าถ้าเราไม่มีโกโจเราจะไปติดอยู่ประมาณชั้นสามสิบ สามสิบห้ามั้งโดยประมาณ ซึ่งตัวละครใน ไอ ดี อันนี้คือ ไอ ดี ที่ผมดองแล้วก็เปิดแค่เฉพาะตัวจำเป็นนะครับ มันก็จะใช้อยู่ประมาณแค่นี้ ซึ่งไอเนี่ยปั้นมาไม่ไม่มีประโยชน์เลย ไม่ได้ใช้เลย ก็ณเวลาปัจจุบันตู้ที่อยู่เป็นตู้มากิ ซึ่งเขาว่ามากิเก่งมาก ก็ควรจะเก่งแหละ สีเขียวมันไม่มีตัวเก่ง สีเขียวมันมีตัวเก่งตัวเดียวคือมาฮิโตะนะ
強いやついじめるバ
หลักๆ แต่ละวันก็ เล่น ดันคำสาป ส่งตัวละครแล้วก็เคลียร์ เอ พี สี่ร้อย เพื่อเอาเพชร แล้วก็เก็บอีเวนต์ เกมจะวน loop อยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็รอตู้วนไปวนมา แล้วก็ตู้ใหม่มาทุกสองทุกเดือนหนึ่งจะมาสองตู้ กลางเดือนกับสิ้นเดือน แล้วส่วนใหญ่ตอนเนี้ยตัว limited มันมีอยู่แค่ สี่ห้าตัวเอง หลักๆ เกมทำอยู่ประมาณแค่นี้นะ ซึ่ง gameplay เกมเนี้ยมันจะเป็นเกม turn-based ซึ่งเซตทีมอ่ะ มันมีเซตทีมที่ ต้นเกมมันตายตัว แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันต้องเปลี่ยนค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่าตัวละครเราก็จะเพิ่มขึ้นตามช่วงระยะเวลาที่เราเล่นนั่นแหละ อันนี้ไม่ต้องรีบ แต่ไม่ควรจะกดทุกตู้ เพราะว่าเกมนี้มันแจกเพชรน้อยมากๆเฉลี่ยเดือนหนึ่งเราจะได้เพชรอยู่ประมาณ หกพัน จากการเล่นอีเวนต์ ซึ่งกดได้ประมาณสอง roll ก็คือ ยี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วการันตีมันอยู่ที่ การเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เปิด เอ้ย สองร้อยห้าสิบ เปิด การันตีมัน ไกลสุด เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแนะนำให้เปิดมั่วซั่ว สำหรับเกมนี้ ควรเลือกเฉพาะตัวที่เราอวยหรือว่าตัวที่จำเป็นกับ ไอ ดี จริงๆ เท่านั้น เกมนี้สายฟรีอยู่ได้ไหมก็ก็ได้อยู่ แต่ว่า อย่าไปหาอวยกาชากับใครมาก ไม่งั้นมันจะไม่มีอารมณ์เล่น เพราะว่าเกมมันเปิดกาชาลำบากมากๆนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ดองแบบผมแทบไม่เปิดอะไรเลยนะ ถ้าถ้ามันไม่ได้ดูจำเป็นต้องใช้ มันก็เล่นอยู่ได้ แล้วตัวเนี้ยตอนแรกที่มองว่ามันมันน่าจะเก่ง มันน่าจะแทนครูใหญ่ได้ก็ก็แทนไม่ได้ มันดีคนละอย่างกัน แต่ถ้ามีก็ดี แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไร ส่วนโนบาระหรืออะไรพวกนี้ที่มันเป็นห้าทับห้าอย่างเงี้ย เราเล่นไปเรื่อยๆ มันจะแจกตั๋วทุกเดือนครับ ตั๋วนี่ก็จะเปิดด้วยตัวตัวที่เรารีหาช่วงต้นเกมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นต้นเกมก็ไม่จำเป็นต้องรีหาอะไรมากนะ ส่วนตัวนี้ที่บอกว่าได้ใช้ก็ปั้นไว้ประมาณนี้ก็ก็พอแล้วนะครับ ตอนนี้เกมมัน max level อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งตัวที่เก่งสุดๆนะตอนนี้ก็มีแค่โกโจชุดนักเรียน ส่วนโทจิผมเปิดไม่ออกทั้งสอง ไอ ดี เลย เกมนี้มันก็จะมีประมาณนี้ เราก็จะวน loop อยู่กับการฟาร์มไปวันๆ แล้วก็เก็บการ์ดอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งเล่นอีเวนต์พวกนี้เราก็จะได้การ์ดการ์ดต่างๆมาสะสมใน ไอ ดี นะครับสำหรับสายเติมก็สามารถจะ build damage สิบล้าน ยี่สิบล้าน แล้วก็เอาไปอวดกันได้ มันก็จะเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเล่นใน way ไหน แต่หลักๆผมจะเป็นสะสมแล้วก็เคลียร์คอนเทนต์ไปเรื่อยๆแค่นั้น ก็จะวนกับการเปิดกาชาไปเรื่อยๆแต่ละเดือน แต่ช่วงนี้มันเกมมันค่อนข้างจะเข้า loop แล้ว ผมก็เลยเริ่มหมด passion ก็เลยดองไว้ก่อน แต่เดี๋ยวน่าจะย้ายไปเซิร์ฟ global เลย มันน่าจะเล่นง่ายกว่า โอเค มาที่หน้าเว็บทางการนะครับ เดี๋ยวจะพาเปิดกาชาก่อน เซิร์ฟเวอร์เปิดจริงนะ อีกสองวันข้างหน้า เราต้องมาลงทะเบียนตรงนี้ก่อน ลงชื่อเข้าใช้ ตรงนี้ถ้าใช้เป็นเบอร์โทรก็จะง่าย โอเค เอ๊ะตรงกรอกตรงรหัสยืนยันก็คือเราใส่เบอร์โทรเสร็จแล้วก็ใส่โค้ดที่มันขึ้น แล้วมันจะให้รหัสยืนยันมาทางโทรศัพท์ เบอร์ที่เราใส่ลงไปนะครับ อันนี้คือล็อกอินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีให้เปิดกาชาเบื้องต้น ให้เราทำ quest ตรงนี้แล้วมันจะให้เราเปิดกาชาต่อ quest นะครับผม เอ้า เมื่อกี้ เมื่อกี้เกลือเหรอ โอเค เมื่อกี้ผมน่าจะเกลือ ซึ่งการ์ด อันนี้ผมได้การ์ดดีอยู่ ก็เดี๋ยวได้ ไอ ดี แล้วก็จะผูก แล้วก็โยนเข้า ไอ ดี เลยนะครับ อันนี้
鮭、角ま。
อาจจะต้อง mute เสียง เพราะเสียงมันดังมาก อันนี้ให้ดูตัวละคร โอเค หมดแล้ว ให้มาสองครั้ง สองคลิกกาชา
เออ เป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนี่ถือว่า ก็เยอะอยู่แหละ โอเค กาชาเบื้องต้นจะประมาณนี้ แล้วเราก็โยนเข้า ไอ ดี ตอนที่เราได้ ไอ ดี เล่นแล้ว ซึ่งตรงการรี ไอ ดี เนี่ย ผมยังไม่รู้ว่าเกมเปิดแล้วมันจะเหมือนเซิร์ฟญี่ปุ่นไหมในการรี ไอ ดี นะครับ อันนี้เดี๋ยวรอเซิร์ฟเวอร์จริงเปิดก่อนนะ อันนี้แนะนำคร่าวๆสำหรับคนที่อยากได้ของเพิ่มขึ้นอีก ให้มาเปิดกาชาในหน้าเว็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาอีกสองวัน
นี่นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน